ซื้อของแค่ไม่กี่อย่างตังหมดแล้วหรอถ้าพี่ไม่มีเงินฉันก็ไม่มีเหตุผลที่จะอยู่กับพี่หรอกนะพอเมียน้อยรู้สันไม่มีเงินพูดจบก็เดินออกไปอย่างไม่เหลือเยื่อใยส่วนสันก็ได้แต่ยืนมองมือถือน้ำตาคลอแล้วนิดหลังจากหย่าเธอก็เปิดโกดังใหม่เป็นของตัวเองแล้วก็เป็นโกดังที่ทันสมัยสวยถูกใจในที่สุดฉันก็ทำได้ด้วยตัวเองแล้วลูกจ้างก็หันมายิ้มพูดกับนิดโอ้โหพี่นิดเก่งมากเลยค่ะดูสิคะทำคนเดียวแต่ร้านใหญ่โตมากๆส่วนสันพอเมียน้อยทิ้งไปไม่มีเงินก็แต่งตัวเก่าๆเดินเข้ามาพอเห็นนิดเปิดร้านใหญ่โตก็ได้แต่พึมพำกับตัวเองโหนิดฉันไม่น่าทิ้งเธอเลยดูสิวันนี้เธอสวยกว่าที่ฉันเคยพูดอีกแถมไม่พอเปิดร้านใหญ่โตกว่าตอนที่เราทำด้วยกันพอเห็นร้านของนิดใหญ่โตและมองตัวเองก็ได้แต่พูดแต่ฉันก็คงไม่มีสิทธิ์แล้วแล้วนิดพอเห็นสันเธอก็ทำเมินแล้วก็หันไปยิ้มให้ลูกค้าส่วนลูกจ้างคนนั้นก็หันมาพูดกับนิดคุณนิดคะผู้ชายที่ยืนอยู่ตรงนั้นใครเหรอคะเห็นมองคุณนิดตั้งนานแล้วก็แค่คนที่เคยทำผิดพลาดอย่าไปสนใจเลยตั้งใจทำงานเถอะพอสันเห็นนิดไม่ได้สนใจตัวเองก็น้ำตาไหลได้แต่มองร้านของนิดที่มันใหญ่โตแต่ก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปทักส่วนนิดก็ยิ้มแย้มขายของด้วยความตั้งใจความรักไม่เคยแพ้ความจนแต่ความรักมันจะพังเพราะความไม่ซื่อสัตย์แล้วสุดท้ายคนทรยศต้องอยู่กับความเสียใจไปตลอดกาล